ผมได้ยินเสียง ผมต้องทำเสียงตลอดเลยครับ เออสวัสดี อืม อืมถูก แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห
The crowd is shouting for my grand entrance.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ได้ยินผมไหมครับ ได้ยินอ่ะ มันจะลง ไม่ใช่หรอ
The air is almost like a song.
เออ ep สองแล้วครับตอนเนี้ย หรือไม่ก็
ช่วยด้วยนะครับคือว่าตอนนี้ผมถูกขังอยู่ที่นี่ช่วยหาทางออกให้พวกเรา แล้วก็รีบหนีออกไปให้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับรีบออกมาช่วยผมที่นี่ด้วยนะ เราจะต้อง
ถ้าคุณผู้ชมได้ยินเสียงผมก็ อย่าลืมคอมเมนต์มานะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่า
แล้วทางขวามือ นั่นเป็นทางออกหรือเปล่า โรงอาหารนั่นเหรอ แสดงว่า เราจะต้องมาทางนี้แล้วก็มานี่เลยตู้กดน้ำวิ่งเร็ว
ขอดื่มหน่อยแล้วกันนะเครื่องดื่มวิ่งเร็วเนี่ย
ไปเลยคราวนี้เราจะต้องวิ่งเร็วมากแน่นอน
มา
เราแกงมาข้างล่าง
ระวังให้ดีนะถ้าเราตกลงไปได้ ได้แล้วขอบอก
ข้างหน้าพี่เอกเหมือนมองเห็นอะไรบางอย่างนะ
ไปกัน
ปลาฉลาม
ปลาฉลามจริงด้วย
ปลาฉลามแถมคุณตำรวจแบรี่เข้ามาเฝ้ายืนอยู่ตรงนี้ด้วยนะพวกเรา
คุณตำรวจแบรี่จะตัวใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ย
งั้นเอาอย่างนี้เรารีบไปที่มีคุณปลาฉลามว่ายน้ำวนๆอยู่
กระโดดมาเลยอ้าวโดน
โดนเหรอ
เดี๋ยวพี่เอกโดดตามไปใหม่
มาแล้วถึงแล้ว ไอ้โจ้นึกว่าพวกเราจะไม่ผ่านแล้วซะอีก
หาหรือยังนะทุกคน
ข้างบนนี่มีอะไรบางอย่างข้างหลัง
ข้างบนนี้ฉันเจอแต่ม่านน้ำตกแล้วก็บันได
มีบันไดแล้วมีห้องอะไรบางอย่างด้วยแฮะ เราขึ้นมาห้องนี้กันเหรอพวกเรา
มีไอ้น้ำพุ่งออกมาพี่ฝน
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจัดการแกให้เอง
เก็บเลยพี่ฝนจะได้รีบไป
ถูกต้องเรียบร้อย
เยี่ยมมากเราไปกันต่อดีกว่าทุกคน
ทุกคนระวังให้ดีนะด้านหน้าอาจจะมีอันตรายอย่างอื่นที่เราอาจจะติดอยู่ได้นะ
กำลังวิ่งไปกำลัง
เอา
ไม่รู้
โถ่เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนในช่องแอร์นั้นมีอะไรบางอย่างไม่ค่อยดีหรือเปล่า
ไม่มีหรอกมาเถอะ
เดี๋ยวนะ
ไปที่คลังแสง
พวกนายไปก็แล้วกันนะ
ข้างล่างมีอะไร
ระวัง
The rush of the air is almost like a song.
ไปเก็บของ
แย่แล้วคุณพ่อคุณพ่อของผมที่น้ำท่วมในห้องอาหาร
น้ำตกน้ำจะท่วมข้าวของของฉันไปหมดเลย
พี่บอลลูก
เรื่องอะไรพี่ฝน
ถ้าน้ำท่วมแบบนี้อาหารของเขาจะบูด
ใช่แล้วน้ำท่วม อาหารของฉันก็บูดหมดนี่แน่
นี่แน่แย่แล้วพวกเราคุณพ่อครัวเขาโมโห
เอานึกว่าเป็นคนทำแน่เลยอ่ะ
แต่แบบว่าดูท่าทางเขาน่าจะไม่ใช่
คนนี้ต้องเป็นพ่อครัวแบรี่
คุณตำรวจ เป็นคุณ เร็วมากพี่บอลคิดว่าพี่บอลเจอทางออก
ฉันเจอทางออกเหมือนกันอยู่ทางเนี้ย
ไหนอะพวกพี่
ว่าย
ว่าตามไปเลยงั้นเหรอ
ทำไมน้ำไม่ท่วมมั่ง
คนแท้แต่แบบว่านี่ไงเจอทางออกที่มีลูกศรแล้ว
อ้าวลื่น
ลื่นเหรอ
ฉันก็ลื่นเหมือนกัน
พี่บอลก็ลื่นเหมือนกันระวังให้ดีนะ
โอ้
กว่าจะข้ามมาได้ตกใจหมดเลย
ลงไปเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ดีนะที่เรากระโดดข้ามได้น่ะ
Skill cooldown อยู่
ทุกคนได้เจอทางออกนะทุกคน
เจอทางออกแล้วเหรอ
นี่ไงฉันเห็นประตู
ทุกคนครับฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่างไม่ค่อยชอบมาพากลจะต้องระวังให้ดีนะครับ
เสียงอะไรอะจอร์จนี่ไงประตูทางออก
ใช่แล้วล่ะครับเปิดประตูทางออกนี่ออกไปจะต้องมีอะไรบางอย่างไม่ดีแน่นอนเลยล่ะครับ
มีพัดลมตัวใหญ่อยู่ตรงนี้
แถมมีเลเซอร์อีกต่างหากนะ
พี่ฝนหลบดีๆนะ
ใช่เลเซอร์ กระโดดเข้าไปแล้วก็มีหวัง เป็นชิ้นๆไม่รอดเมื่อกี้นี้หรอก
เดี๋ยวเบียดขึ้นไปใหม่
ดีนะขึ้นเป็นอีกมาแล้ว
รอเดี๋ยวทุกคนรอ
คน ขึ้นมาแล้ว
จะพา
ขึ้นบันไดนี่นะ
โอ้ย นี่ด้วยแผ่นเหล็ก
นี่คือแผ่นเหล็กที่เราจะใช้ข้ามบันไดไป
เขาบอกว่าให้เอาแผ่นเหล็กพังแล้วก็ข้ามเอาเอง
บันไดแต่เป็นสะพาน
สีแปลกๆเนี่ย
ข้างล่างเป็นน้ำอ่ะ
ทำไมน้ำสีแบบนี้
ข้างล่างเป็นน้ำทะเลหรือเปล่า
น้ำอะไรไม่รู้แต่ว่าสีแปลกๆอ่ะ
พี่บอลคิดว่าน้ำทะเลอาจจะท่วมเข้ามา
ขอไอซ์วอลหน่อย
รู้สึกถึงอะไร
หุ่นยนต์ตัวใหญ่
หุ่นยนต์ตัวใหญ่เลยเหรอ
จ้า
นั่นไงจริงด้วยคุณตำรวจแดงนี่เป็นหุ่นยนต์
พี่ฝนต้องระวังด้วยนะ
ได้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้องระวังตัวเหมือนกันแล้วที่สำคัญตอนนี้เขาวิ่งตามพี่ฝนมาแล้ว
ไปก่อนเลยกระจายกำลังกันเถอะ
อาจารย์กำลังกันงั้นเหรอโอ้โห ผมมองมา
ไปตรงนั้น
ไม่เท่าไหร่ จริงนะตอนนี้เราจะต้องให้แฟน ที่เราก็รีบหนีออกไป
การตกมัน
แล้วก็กินเขาแล้วก็พิซซ่าแล้วก็บรอกโคลีแล้วก็บานาน่าด้วย
ที่เขาเป็นหุ่นยนต์นะเขากินไม่ได้อยู่แล้วนี่นะ
เขากินไม่ได้แต่แต่ว่า
The rush of the air is almost like a song.
ตายอีกแล้ว
ไปช่วยทุกคนที่ติดอยู่ที่นี่ได้แล้ว
ตามฉันมาฉันมีรถจอดอยู่ตรงนี้นะ
รถจอดอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอ
ถ้าเราขับรถคันนี้ออกไปเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน
แต่พี่ฝนคิดว่านะเราคงขับรถออกไปอย่างเดียวไม่พอ
ผมไม่ใช่ลงคลิปแค่ Free Fire อย่างเดียว
ทำไมอ่ะ
เราจะต้องนี่ด้วยนั่งเรือไปแล้วก็
นะ เอ้า
ทำไมเราต้องนั่งเรือกับขึ้นเฮลิคอปเตอร์ต่อโอืเคด้วย
อ ม
เพราะว่าที่นี่ไกลมากเลยจากที่เราอยู่นะนะ
มาทางนี้แล้วทุกคน
เห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วว่าจะต้องขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปด้วย
เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะ
ใช่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์
สงสัยอย่างนะ
เดี๋ยวผมจะตัดต่อตอนที่ผมเกิดแล้วนะ
สงสัยอะไรเหรอคุณพี่
ใครเป็นคนขับเฮลิคอปเตอร์มา
ครับ โอเคครับโอเค
เจ้าเครื่องบินโง่เธอต้องขึ้นไปทำตามภารกิจให้ได้ โอเคเอาละต่อมาเป็นรถเนี่ยรถไถดินแล้วกัน
ไปก่อนนะ
รถ
ขอให้
Time to level up and pay attention. Only the best can win. And